สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องแอตแลนติส ประตูสู่อาณาจักรอื่น เผยโฉมพอร์ทัลปริศนา แอตแลนติสเป็นเมืองสาบสูญที่ถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับนับพันปี แอตแลนติสเป็นเมืองแห่งตำนาน และต้นกำเนิดของมันปกคลุมไปด้วยความลึกลับ กล่าวกันว่าทวีปที่เป็นเกาะนี้เป็นที่ตั้งของอารยธรรมในช่วงยุคสำริด แต่ต่อมาก็ถูกทะเลกลืนไป ทุกวันนี้มีเพียงซากปรักหักพังที่กระจัดกระจายเท่านั้นที่บอกถึงการมีอยู่ของมัน เชื่อกันว่าตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรแอตแลนติก นอกชายฝั่งโปรตุเกส ตำนานเล่าว่าเมืองนี้สร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนโลกเมื่อหลายพันปีก่อน ได้รับการกล่าวขานว่ายอดเยี่ยมมาก และยังมีเทคโนโลยีขั้นสูงอีกด้วย ชาวแอตแลนติสยังมีความรู้มากมายเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงสร้างพีระมิดขนาดยักษ์ไว้กลางเมือง พีระมิดนี้ถูกเรียกว่ามหาพีระมิด และยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้ามีเรื่องราวมากกว่านี้ล่ะ จะเป็นอย่างไร หากอารยธรรมที่สาบสูญนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แล้วถ้ามันมีอยู่จริงล่ะ นี่อาจดูเหมือนเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ แต่ลองคิดดูทุกวันนี้เรากำลังค้นพบหลักฐานใหม่ที่บ่งชี้ว่าแอตแลนติสมีอยู่จริง และเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณจะซับซ้อนและละเอียดยิ่งขึ้นเท่านั้น แอตแลนติสถูกทำลายโดยแผ่นดินไหวเมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล และจมลงมหาสมุทร ตามตำนาน บางคนรอดชีวิตจากภัยพิบัติ และหลบหนีไปยังประเทศอื่น ซึ่งพวกเขายังคงศึกษาเกี่ยวกับแอตแลนติส และความลึกลับของมันต่อไป พวกเขายังเก็บบันทึกทุกสิ่งที่พวกเขารู้เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น แน่นอนว่าชื่อนี้มาจากแอตแลนติส ทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำซึ่งเคยเป็นอารยธรรมขั้นสูง ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับดินแดนที่สาบสูญนี้ที่เรายังไม่เคยค้นพบ เป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลาหลายปีก่อน ที่จะถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามซากปรักหักพังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิชาการบางคน เชื่อว่ามีมิติอื่นที่สามารถเข้าถึงได้จากแอตแลนติส ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สามารถเดินทางข้ามเวลาและอวกาศได้ ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของความสามารถทางเทคโนโลยีของแอตแลนติสคือความสามารถในการควบคุมพลังงานระหว่างมิติ อุปกรณ์ที่น่าสนใจซึ่งอยู่พบท่ามกลางซากปรักหักพัง บ่งชี้ว่าชาวแอตแลนติสเชี่ยวชาญในการดัดแปลงโครงสร้างของความเป็นจริง อุปกรณ์ขั้นสูงเหล่านี้ผสานเข้ากับเทคโนโลยีคริสตัลที่ซับซ้อนและประสานกับความถี่การสั่นสะเทือนของมิติอื่นๆ ทำหน้าที่เป็นท่อเพื่อข้ามธรณีประตูระหว่างโลก นับตั้งแต่นั้นมานักโบราณคดีได้ค้นพบสิ่งประดิษฐ์จำนวนมากที่อารยธรรมลึกลับนี้ทิ้งไว้เบื้องหลัง รวมถึงเทคโนโลยีขั้นสูงและความเข้าใจเกี่ยวกับการเดินทางข้ามมิติ เมื่อชั้นของประวัติศาสตร์ถูกถูกลอกกลับ โบราณวัตถุของแอตแลนติสยังคงดึงดูดจินตนาการของเราต่อไป สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ทำให้เห็นถึงอารยธรรมที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการเดินทางข้ามมิติ เครื่องจักรที่ซับซ้อน การแกะสลักที่ซับซ้อนและสัญลักษณ์ลึกลับที่สลักบนแผ่นจารึกโบราณเผยให้เห็นการมีอยู่ของระบบความรู้ที่เจาะลึกความลึกลับของอาณาจักรคู่ขนาน ความหมายของการแสวงหาระหว่างมิติของแอตแลนติสมีมากกว่าความอยากรู้อยากเห็นเพียงเพียงอย่างเดียว พวกเขานำเสนอการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงและความเชื่อมโยงระหว่างกันที่อาจเกิดขึ้นของอาณาจักรที่ยังไม่ได้สำรวจ โบราณวัตถุได้ทิ้งคำใบ้ถึงการมีอยู่ของเกตเวย์ที่อยู่เหนือข้อจำกัดของเวลาและพื้นที่นำเสนอมุมมองที่ยั่วเย้าสู่อาณาจักรที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของเรา การค้นพบแต่ละครั้งทำให้เราเข้าใกล้กันไขความลับที่ซ่อนอยู่ที่ซ่อนอยู่ในเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญ ในขณะที่เรายังคงปะติดปะต่อชิ้นส่วนของอดีต ความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามมิติกลายเป็นเพียงภาพลวงตาในจินตนาการของเราน้อยลง และมีแนวโน้มที่ยั่วเย้ามากขึ้นที่รอให้เป็นจริง แอตแลนติสเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถอันไร้ขอบเขตของความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ เตือนเราว่ายังมีอาณาจักรที่ยังไม่ได้สำรวจ รอคอยการสำรวจของเรา และปลดล็อกความลึกลับที่พวกเขาครอบครอง การค้นพบเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญมีมานานแล้วในยุคสมัยใหม่ของเรา เราคุ้นเคยกับความสามารถในการสำรวจนอกเหนือไปจากสิ่งรอบตัวและค้นพบสิ่งที่เหลือเชื่อเกี่ยวกับโลกรอบตัวของเรา อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงอารยธรรมโบราณที่หายไปจากประวัติศาสตร์เมื่อหลายศตวรรษก่อน บางสิ่งยังคงเป็นปริศนา แอตแลนติสไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดในโลกอีกด้วย ตำนานของแอตแลนติสได้จับจินตนาการของผู้คนทั่วโลกมานานหลายศตวรรษ ทำให้พวกเขาสงสัยว่าอารยธรรมที่สาบสูญนี้มีความลับอะไร ปัจจุบันเรามีเครื่องมือมากมายที่ช่วยให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความลับเหล่านี้ และแม้แต่ใช้เพื่อสำรวจมิติอื่นๆ มีการเขียนมากมายเกี่ยวกับแอตแลนติสในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และความลึกลับมากมายของแอตแลนติสได้รับการเปิดเผยทีละเรื่อง อย่างไรก็ตามยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับสถานที่อันน่าหลงใหลแห่งนี้ เพราะความลับของมันถูกปกป้องโดยเหล่าทวยเทพผู้ทรงพลังที่กระตือรือร้นที่จะปกปิดมันไว้จากมนุษยชาติตลอดไป เราเรียกคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก โดย Boos Day